สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสด เอสโคล่า วอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คู่สุดท้ายของวันนี้ค่ะสำหรับเกมการแข่งขันในประเภททีมชายนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ประจำวันค่ะ นครราชสีมา คิวมินซี วีซี ในชุดสีส้มนะคะ ลงสนามพบกับ ไดมอนด์ฟู้ด ไฟเชฟ สปอร์ตคลับ ค่ะ แรกได้ค่ะ ไดมอนด์ฟู้ด ให้กันตพัฒน์ลูกนี้ ตีใส่บล็อกแต่ว่าเป็นบล็อกเอาท์ ลงมาเสิร์ฟค่ะกันตพัฒน์ แรกสวยค่ะโคราช โอ้ ลูกนี้พิมพ์ตีสวยเลยค่ะ เรโซนอฟ มันเสิร์ฟค่ะโดยธนัท บอลแรกสวย ยกมาให้ภูสิทธิ์ลูกนี้เหนียวค่ะโคราช หวันชัย ใส่บล็อกเลยค่ะ โอ้โห ลูกนี้นี่เสิร์ฟเอสค่ะชัยวัฒน์ ตกตรงหน้าธนัทพอดีค่ะลูกนี้ มาชมกันต่อนะคะ โอ้บอลสั้นยังรองไว้ได้ค่ะ ธนัทจากสามเมตรไปฉลับบล็อกลงไปเอ็ดค่ะ บอลเสิร์ฟของฉัตรมงคล กันตพัฒน์ ลูกนี้ขึ้นได้สูง บอลเสิร์ฟค่ะโดยวันชัย โอ้ ไม่ค่อยดีค่ะวันแรก กันตพัฒน์ หักมาลูกนี้ อืมเหมือนจะโดน จับฟาวล์แล้วคะ โอ้เป็นไรหรือเปล่าคะกิติพงษ์จังหวะลงมา อืมบอลหล่นใส่หัวโอ้ยแล้ว จังหวะลงคือ กิติพงษ์ไปเหยียบเท้าของกันตพัฒน์นะคะ
สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมา
เหยียบเท้ากันนะข้อเท้าพลิกก็เดี๋ยวต้องดูอาการก่อนค่ะ เซอร์กี้ตีมาลูกนี้ยังเก็บได้ค่ะไดมอนด์ฟูด ธนภัทรสวนจากสามเมตร ยังเก็บได้ มาแล้วเปลี่ยนมาให้ทางชัยวัฒน์ค่ะ ลงมาเสิร์ฟค่ะเซอร์กี้ อู้เสิร์ฟหนักค่ะลูกนี้มาแล้วกลายเป็นดีค่ะ อดิพงษ์เสิร์ฟ อืมเราหัวเสาค่ะพนัทนะคะตีลงไป โคราชนำอยู่นะคะ สิบหกสิบห้า โอ้สวยมากค่ะจังหวะขึ้นตีของภูสิทธิ์ ชมกันต่อนะคะ กันตพัฒน์อัดมาลูกนี้ไม่ผ่านบล็อกค่ะ ดูอีกครั้งค่ะ โอ้เนี่ยค่ะ เอ้าภูสิทธิ์ตีมาลูกนี้หล่นมาที่โคราชเราให้ธนัทค่ะ โคราชขึ้นเป็น set point นะคะ ยี่สิบสี่สิบแปด วันชัยเสิร์ฟ แรกพอได้ภูสิทธิ์จากด้านหลังรับล้นกันพัฒน์จะผลักใส่โอ้โหแล้วเซอร์กี้ขวางไว้พอดีค่ะลูกนี้ในเซตแรกค่ะสำหรับทางนครราชสีมาคิวมินซีวีซีค่ะ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด คะแนนนะคะขึ้นนำค่ะหนึ่งต่อศูนย์ วันชัยค่ะเสิร์ฟ บอลแรกห่างไปหน่อยกันพัฒน์ตีฉีกมา ติดธนพัฒน์นะคะธนัทหวังหยอดโอ้โหแล้วลูกนี้ คือ มาตรงบ่อนี่แล้วเหมือนไปชะงักกันค่ะ อดิพงศ์กับทาง ยุทธการนะคะ ลงมาเสิร์ฟค่ะอนุชิต แหมบอลแรกไม่ค่อยดีธนัทตีมาติดบล็อกยังเก็บได้ค่ะ เปลี่ยนมาที่เซอร์กี้โอ้โหเราตีมา สี่ต่อห้าค่ะ บอลแรกสวยสกี้ โอ้มาหนักแน่นมากค่ะลูกนี้ บล็อกมา หกต่อสี่ค่ะ แรกพอได้ ภูสิทธิ์จากด้านหลังลูกนี้รับล้นได้บุยอีกครั้งค่ะไดมอนด์ฟู้ด เปลี่ยนมาที่กนภัทรสามเมตรโอ้โหหยอดสวยเลยค่ะ นี่ค่ะ ตามอยู่ห้าต่อหก หวันชัยอาจมายังเก็บได้อ้าวเล่นเร็วมาติดเซอร์กี้ค่ะ หวันชัย บอลเสิร์ฟของชัยวัฒน์ บอลแรกได้โคราชสกี้อัดมาติดบล็อกยังเก็บได้ โอ้โหบล็อกเดี่ยวนะคะ นันทวุฒิค่ะเสิร์ฟ แรกห่างไปหน่อย กันตพัฒน์ฉีกมาลูกนี้ ยังเก็บได้ค่ะโคราชธนัทผลักข้ามมา ชัยวัฒน์เก็บได้ให้กันตพัฒน์ขึ้นตีติดบล็อก แต่บุกอีกครั้งค่ะไดมอนด์ฟูด เปลี่ยนมาที่ภูสิทธิ์ค่ะกฤษดาเสิร์ฟ หวันชัยอาจมาลูกนี้ล้นได้บุกอีกครั้งค่ะโคราช เปลี่ยนมาที่เซอร์กี้ไม่พลาดค่ะ เอาค่ะไดมอนด์ฟูดให้ภูสิทธิ์กดมาติดธนพัฒน์ เซอร์กี้สวนลูกนี้ตีแฉบออกไปค่ะ เหมือนจะโดนแขนของทางอนุชิตนะคะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ ชัยวัฒน์โอ้ยลูกนี้โดนไหมคะ กรรมการให้ออกค่ะ ขอดูเลยค่ะไดมอนด์ฟูด
สโมสรวอลเลย์บอลไดมอนด์ฟู้ดไฟน์เชฟสปอร์ตคลับ ขอชาเลนจ์บล็อกครับ
ไม่โดนนะคะ
โนครับ
โอ้บอลแรกใหม่ค่อยดีค่ะห่างไปหน่อย แล้วอาจมาลูกนี้ชัยวัฒน์ โอ้ ตีไปใส่เสาอากาศหรือเปล่าคะเดี๋ยวดูอีกครั้งค่ะ โยกมา นี่ค่ะไปใส่เสาอากาศเองค่ะ
สโมสรวอลเลย์บอลไดมอนด์ฟู้ดไฟน์
โอ้เข้าสู่ช่วงดิวแล้วนะคะยี่สิบสี่เท่ากัน ตะกี้มา ตีฉลับลอกไปค่ะ สรานจิตค่ะเสิร์ฟ ได้พอได้อาจมาลูกนี้ติดบล็อกยังเก็บได้ค่ะ ภูสิทธิ์วางมาเก็บได้ค่ะโคราช เซอร์กี้ไม่ผ่านบล็อกค่ะลูกนี้ โอ้อยู่ตรงนั้นพอดีค่ะภูสิทธิ์ขึ้นบล็อกได้ นำยี่สิบเจ็ด ยี่สิบหกค่ะ เอาค่ะบอลแรกสวยกฤษดาเล่นสั้นเก็บได้ค่ะโคราช ให้ธนัทอัดมาแล้วตีเป็นบล็อกเอาค่ะโอ้โหโคราชเอาชนะไปได้ในเซตที่สองนะคะยี่สิบแปดต่อยี่สิบหกคะแนนค่ะ
ผลการแข่งขันเซตที่สอง
สามเมตรของธนัทยังเก็บได้ค่ะไดมอนด์ฟูด ให้กนภัทรอาจมายังเหนียวค่ะ จักริดสู้มาลูกนี้เก็บทันค่ะ กนภัทรสวนคืนติดธนัท แล้วธนัทจากสามเมตรค่ะ <laughs> รับเองตีเองนะคะ กนภัทรค่ะเสิร์ฟ ตอนแรกได้ ยกมาให้จิรวัตรด้านหลัง แต่ยังเก็บได้ค่ะภูสิทธิ์ไม่ถนัดเท่าไหร่ได้บุกอีกครั้ง มาที่กนภัทรค่ะสามเมตรโอ้โหยังเก็บทันค่ะโคราช ให้ธนสวนคือลูกนี้ ไปเป็นบล็อกเอาท์ค่ะ ภูสิทธิ์ค่ะเสิร์ฟโอ้หนักมากค่ะลูกนี้แล้วพอบอลล้นนี่ซ้ำเลยค่ะกฤษดา บอลเสิร์ฟนี่มาเซตนี้บอลเสิร์ฟภูสิทธิ์ทำงานดีมากนะคะ
สไลด์ปุ๊บต้องเอาขึ้นแล้ว ไม่ใช่เอาเข้าจุดใช่ไหมเหมือนที่เราซ้อมอ่ะตอนนี้เองเข้าเข้าจุดแล้วมันล้น ล้นไปสามแต้มก็ยากแล้วเกมเนี่ยอย่าให้มันล้นอย่างนี้
นำอยู่ถึงเก้าคะแนนค่ะตอนนี้ธนัทค่ะ คราวนี้ไม่พลาด เสิร์ฟของจักริด พอได้พอได้ค่ะลูกนี้ ตีอาชลาบล็อกมายังตามไปเก็บทันค่ะ เคาะข้ามมาก่อน มันฟูดให้ภูสิทธิ์มาลูกนี้ไม่ยังเก็บได้ค่ะ แล้วเล่นสั้นมาค่ะนันทวุฒิ อืมสิบหกยี่สิบสาม กนภัทรค่ะเสิร์ฟ แรกสวยค่ะ เล่นสั้นมาติดบล็อกค่ะโอ้โหแล้วชนะค่ะไดมอนด์ฟู้ด เซตที่สามก็ชนะไปได้ค่ะยี่สิบห้าต่อสิบหกคะแนนนะคะไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองค่ะ บอลเสิร์ฟค่ะโดยนันทวุฒิ บอลแรกพอได้ค่ะภูสิทธิ์อาจมาลูกนี้ เจ็ดค่ะโคราช เสิร์ฟอีกครั้งค่ะบุญยฤทธิ์ นี่ค่ะบอลแรกไม่ค่อยเข้าจุดเท่าไหร่ ขอแก้มาก่อน ขวัญชัยอาฉลับบล็อกมายังเก็บได้ค่ะไดมอนด์ฟูด จ่ายวัดสวนเลยค่ะลูกนี้ ยังกลับมาเป็นแต้มค่ะอืมแต่ โอ้เป็นไรหรือเปล่าคะยุทธการ โอ้จังหวะรับบอลแรกค่ะ เหมือนจะลงผิดท่านะคะ จังหวะรับบอลแรก อืมคราวนี้บอลแรกได้ค่ะ ยกมาที่วันชัยติดสันติ ปั๊มกันหน้าตะข่ายยังอยู่ที่ไดมอนด์ฟูด กนภัทรเปลี่ยนยอติดบล็อก กนภัทรอีกทีเอ้ายังได้อยู่ค่ะโคราช แต่ไดมอนด์ฟูดจะได้บุกอีกครั้งเปลี่ยนมาที่กฤษดาค่ะไหลหลัง โอ้แล้วแซงนำค่ะสิบต่อเก้า สิบสาม เท่ากัน สเกตเสิร์ฟ บอลแรกสวยแล้วทูประดิษฐ์ค่ะบอลสั้น บอลแรกสวยค่ะ ทูประดิษฐ์อ๋อเขาให้กับกฤษดาตีเก็บได้แล้วเซอร์เก้ต้องขอหยอดมาพร้อมกันค่ะแต่ว่าลูกนี้ มันไปกักกักกันนะคะจังหวะจะรองบอล
เวลานอกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง
มาดูค่ะสเก็ตเคาะหยอดมาแล้ว นี่ค่ะอดิพงศ์ก็มาภูสิทธิ์ก็มา แต่มันฟูดให้กันพัฒน์สามเมตรค่ะลูกนี้ ชัยวัฒน์เสิร์ฟ สวยค่ะบอลแรกโอ้โหแล้วธนัทมาจากสามเมตรค่ะ แปดสิบเก้าค่ะ อ่าบอลแรกได้แล้ววันชัยก็มาจากสามเมตรค่ะลูกนี้ตีฉลับบล็อกลงไป มาดูอีกครั้งค่ะ พยายามเข้ามาช่วยปิดแล้วค่ะทุบดิษฐ์ ทิ้งห่างสองแต้มได้ในช่วงท้ายด้วยนะคะโคราช การตพัฒน์อาจมาติดวันชัยค่ะธนัทขึ้นตีติดบล็อกยังเก็บได้ค่ะสเก้ธนัทเอาอีกทีโอ้โหเราไล่เส้นลงเลยค่ะ
สโมสรวอลเลย์บอลไดมอนด์ฟู้ดไฟน์เชฟสปอร์ตคลับขอเวลานอกครั้งที่สอง
โอ้โหเข้ามาแล้ว บิดมุมตรงค่ะลูกนี้ บอลแรกห่างไปหน่อยสเกจากแดนหลังเก็บได้ค่ะสันติ ชัยวัฒน์อาจสู้ลูกนี้ติดบล็อกล้นมาที่โคราช ให้ธนัทโอ้ลูกนี้ มาสันติไปคว้าไว้ค่ะโอ้ ขี่บอลมันเหมือนจะออกไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ บอลเสิร์ฟค่ะโดยทุบดิษฐ์ บอลแรกสวยเซอร์เกจากแดนหลังค่ะโอ้โหสกิดบล็อกแล้วก็ลงนะคะ โห คือนิดเดียวนะคะ กลับมาเป็นแต้มของไดมอนด์ฟู้ดค่ะยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ทูบดิษฐ์ค่ะเสิร์ฟ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะบอลแรกเซอร์เกจากแดนหลังโอ้โหมาแล้วเจอบล็อกค่ะ เนี่ยค่ะเข้ามาตีแล้วไปเจอชัยวัฒน์ขวางค่ะ มาทั้งชัยวัฒน์ทั้งกฤษดา หวานชัยลูกนี้ตีติดบล็อกยังเก็บได้ได้บุกอีกครั้งเปลี่ยนมาที่เซอร์เก้อ้าวแล้วลูกนี้ลง มาดูบอลเสิร์ฟของบุญยฤทธิ์นะคะ โอ้โหเสิร์ฟค่อนข้างดีเลยค่ะลูกนี้ภูสิทธิ์แก้มาก่อนโคราช ให้หวานชัยตีฉลับล้อออกไปค่ะ โอ้แล้วเอาชนะไปได้ค่ะสำหรับทางนครราชสีมาคิวมินซีวีซีนะคะในเซตที่สี่ค่ะ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ คะแนน สรุปผลการแข่งขันนะคะ นครราชสีมาคิวมินซีวีซีค่ะเอาชนะ ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับไปได้ค่ะ สามต่อหนึ่ง เซตนะคะ ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบแปด ต่อ ยี่สิบหก นะคะ สิบหก ต่อ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบหก ต่อ ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็เก็บสามแต้มไปได้ค่ะสำหรับทางโคราชนะคะโอ้สนุกสุดมันเลยค่ะทั้งในประเภททีมหญิงแล้วก็ประเภททีมชายค่ะ ส่วนการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะคะก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเริ่มในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีติดตามชมการถ่ายทอดสดได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน AISPLAY นะคะ